สวัสดีค่ะ ก็ ถ้ารวมจากวันที่เราเริ่มกักตัวแรกจากที่โควิดรอบที่สองระบาดเนี่ย <sighs> คือมัน นานแล้วนะ ก็คือว่าไม่ได้ไปเจอเพื่อนหลายหลายแบบ หลายสัปดาห์แล้วอะก็คือ ตอนนี้ เหงามาก ก็ ไม่รู้จะทำอะไรมันแบบ สมองตันอะ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพอไปไปมาก็เพิ่งมาเริ่มคิดว่าเออ เมื่อตอนโควิดรอบแรก และลอกแรกเนี่ย เรา เคยทำเป็น แฮชแท็ก โควิดไดอารี่ ใช่ไหม เพราะว่าตอนนั้น ไอ จี เรานั้นค่อนข้างนั่นอยู่ก็เลย ลงโควิดไดอารี่เข้าไป ก็ พอในทำมา เออ ทำไมเราไม่ลองทำวะ เพราะว่าแบบมันก็หยุดละ แล้วแบบตอนนี้เขาก็เริ่มบอกว่า เออ หยุดยัน สิ้นเดือนเลยนะ ก็คือนางอึ้งว่า ฮะ สิ้นเดือนคือ คือต้องอยู่บ้านอะไรเนี่ย <laughs> สิ้นเดือน แล้วแบบวันนี้เพิ่งวันที่ สิบ สิบเอ็ดอะ ซึ่งแบบ คือนับได้นะ ต้องเอา เออ สามสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ด ก็ตอนนี้เหลืออีก ยี่สิบ วันนะคะ ที่เราต้องอยู่ที่บ้านต่อไป เหงา เหงามาก ไม่เคยเหงาอะไรขนาดนี้มาก่อนอะ ก็คือแบบ เหงา <laughs> ก็เลยตัดสินใจทำ กักตัวไดอารี่ เพราะว่า ไม่มีอะไรทำอะ อยากจะทำอะไรบางอย่างให้ชาวโลกเขา เหมือนอยู่บ้านกับเรา เหงาๆไปด้วยกัน ก็แบบอยู่บ้านไปนั่งเล่นเกมไปอะไรอย่างเงี้ย เรียนออนไลน์เสร็จก็นั่งเล่นเกม นั่งเล่นเกม นั่งเล่นเกม ก็ แต่จากนี้ต้องไม่เต็มตัว เรียนออนไลน์ก่อน ไปละ